ชั่วชั่วชั่ว จ้าทอดหมูเด้อนี่เด้อทอดหมูกินข้าว ทอดได้ก็กินเลย หมักไว้เรียบร้อยแล้ว เอ้ยหนาวก็หนาว ทอดหมูกินข้าวเช้า มื้อคืนกินผัดมื้อเช้ากินทอดโอ้กินแต่หมูใช่ปะ มีหมูก็กินหมูมีปลาก็กินปลาตัว เอ้ยหนาวแท้ เสียสองสันมันเป็นกล้วยยิ่ง อากาศเย็นเย็น ผิงไฟซุมื้อ บ่มีมื้อบ่ผิง ว่าเขาจะพลิก หายหนาว ห่มหัวผ้า เอฟซีเอ้ยเย็นช่วยๆแต่พอพลิกไป พอพลิกหรือยังเอ้ยเขาบอกพอ ดีหรอกเขาพอพลิกดีหรอก เอ้ย ทอดหมูหมักไว้เรียบร้อยแต่เมื่อวาน ไว้แตกหนังมันแตกไปจน โอ้หนาว เดี๋ยวคิดก่อน เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ทอดไฟแก่หลายก็ไม่ ก่อนสุก ไม่ก่อนสุกก็บ่แซ่บ เทียมเริ่มเหลืองแล้วกระเทียม กระเทียมออกก่อน สิไหม้ กระเทียมออก ต้องออกไว้มันเหลือง หนาวแท้ โอ๊ยปุ่งใส่ก้นไปนี่ โอ้หนังมันแตก หนังมันแตก เฮ้ยหนาว เอฟซีหนาวบ่น้อเอฟซี ยายที่หนาวแท้ยาย กินกับไฟมือใดก็ได้ ไปกินของโอ๊ยอ๋อแตกไปก้นอีกแล้วไปกินของกับกองไฟพุ่นแล้ว แตกไฟดีแท้ เออ หนังหมูทำไมแตกดีแท้หนังหมูนี่ แตกใส่คนเดี๋ยวนี้